ทางด้านตัวของ damage skill แรกครับคูณ สองจุดห้า นะ Berserker's Call ครับผม Battle Hunger ครับ และเฮกย้ำต่อ สับกบระเบิดนะ เรียบร้อยผมแจ๊บจัดการด้านพารอตไปครับ first blood score เป็นศูนย์หนึ่งครับ ใส่หนักไปสโตร์เฟครับเจอ scatter หนึ่งครับผมและอีสเวล ไปเคลือบตัวเองแล้วดีเจไม่ได้เคลือบให้ทางด้านโอของฝั่ง เทอร์เบดครับเพื่อที่จะถอยออกฮะ อย่างน้อยเคลือบมันก็เพิ่ม move speed แล้วครับ oh my god แล้วตอนนี้ก็รู้ละลายไปฮะเจอเดนไทนี่เข้ามา gank เสริมครับทอสเหยียบอันลงย้ำอีกที double kill ครับขอได้โยยีฮะ อันด้านบนนี้ครับผมระเบิดเข้าไปในป่าฮะ ฝั่งเดนโดของ บี ดี ซี ได้ผมเจอท่านมูลครับท่านมูลขอ solo queue ครับผมคนเดียวครับยังรับไหว สองหนึ่งครับผมแล้วเผาเลือดมาใส่ท่านมูลท่านมูลตัวระเบิดคืนเหมือนกันนะฮะเขามาเผาเลือดครับเซนเตอร์อาร์อาร์ครับ เปิดเซนเกอร์คอหรือเปล่าเลยฮะ ลิงกันไว้แล้วสลาเกาะเข้ามาตีต่อใส่ด้านของแอคครับ แอคจะถอยไปโกเลมยัดมาอีกทีครับผมตีท่านด้านของฝั่งแอคไปเรียบร้อยฮะเอาแลนเปิดแล้วจะทอดกับหลังไม่ทันครับผม เรียกได้ว่าแอคทีฟเล่นอินวิสไปซะก่อนนะครับ โอ้ stun สองครับทางด้านแจ๊บ ยังไงดีครับทอดตัดใส่ด้านมูลไว้มูลเปิดเดบลิกมาแล้วเผาโนว่าไหลใส่ด้านโยอีครับฝั่งนี้โกติดอยู่ในการโดนโดนสับแตกไปหนึ่งครับผมโยอีก็ตายครับไทนี่ฮะด้าน บี ดี ซี ครับผมจะรอดหรือเปล่า วิ่งเข้าไปใส่ บี ดี ซี ครับวิ่งไวและส่งออฟเฟครับมีโยกลง scatter ครับผมง้างไม่ถึงนะครับระยะมันใกล้แบบจัดๆเลยครับ และอย่างที่บอกคือเลเว่นครับ hero pool ของเขาก็เทเลเบก็ตัวเก่งของเขาเลยแหละนะ จะมีคืนกำไรกลับหรือเปล่าไม่รู้ครับ smoke มาก็จังหวะนี้ ทางด้านโอของฝั่งโยอีครับเดินเข้าไป ขอระเบิดป่าครับผมเห็นเบาะแส creep ตายครับ ยังคงเพาโซว่าครับผม โผเจอกันแล้วครับทอสมายับตลอดทอสกันอยู่กับที่ครับผมแล้วก็หยอดไปหมอทำกิเสครับ pick off ครับ จัดเลอแช็กไปได้ครับผมสกอร์ไปหกต่อหกฮะ ตามมาติดๆครับผมแต่เงินเทเลเบตครับกำลังฟูมฟักขึ้นมาครับ เรเวน เปิดเซอร์คอมาฝั่งนี้เอาแรนซอสเปิดไปเออสไปฟิงเกิลเดนมาต่อโกเลมยัดลงผ่านกลับไปเออโยอีกครับเรียบร้อยฝั่งนี้ก็บอลทำเมื่อกี้เสร็จครับ บี ดี ซี ครับด้านโดของฝั่งบัวครับเรียบร้อยไปเหมือนกันครับเทรดกันไปไทนี่แล้วก็เรอแชก เก็บตังค์ซื้อไอออสการ์นี่กันต่อไปมีบอลทำเมื่อกี้เสร็จเปิดมาใส่โคนเซตไว้แล้วก็สปินเนอร์สวนมาเหมือนกันส่วนแอคก็ตายไปครับผมไทนี่ก็ไม่รอดฮะแลกกันอีกแล้ว ตี tower mid lane ผมโดนเคลือบไว้กับเลนหนึ่งสองช็อตลัวครับมูล มานาไม่พอผมปั๊มขวดได้ฮะ เอาตีครับผมโรชานเอจิสวิวท่อมา โซบลายเปิดขึงหนึ่งกันไว้แล้วโกเลมยัดลงมาต่อครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับ ยังไงดีครับเซเลเบตซันเดอร์ได้ทันบอลแล้วก็จิ้มไปครับผมโยอีตายยิงโกเลมทิ้งไปด้วยฮะ ตามเกินไปผมเดบลิกเผาด้านข้างผมพีดีซีตายไปเหมือนกันครับเปิดฟลอร์มาฮะ ลงไปแดนครับผมตบดิ้นกันเลยทีเดียวแล้วก็สับถึงด้านของนิโกแตกไปอีกหนึ่งครับ ตายไปถึงสามตัวครับตอนนี้สปีดเอิร์ธครับผม ระเบิดย้ำไปครับเดบลิกเผาต่อเผาสว่าระเบิดอีกทีฮะ มีเซนที่ให้กราวเอกอาร์รันทอสบดเข้าไปเซมูนครับ เอจิตมีก็เปรี้ยวซ่ากันซะหน่อยครับผมเปิดหลุมหนืดมาฮะ เปิดมาครับผมสตันไปไม่โดนบีเคบีครับแล้วดูอันลงไปที่ด้านของฝั่งเรเวนโกเลมยัดลงต่อบอลทำเมื่อกี้เสร็จครับคอมโบชุดใหญ่ไปครับเทเลเบตตายครับและนี่เพาโดว่าเปิดเปิดย้ำต่อเจอเอาแล้วครับผมแล้วก็หลุมหนืดกันไว้แล้วถอยครับทางด้านอาร์อาร์ ยังไงครับเปิดสเกอร์คอมาย้ำต่อฟิงเกอร์เดนใส่ไปหนึ่งทีใส่ด้านของไทยนี่โดนสปีดเอิร์ธเหยียบอีกรอบผมตายครับพารอนแล้วก็โยอีครับส่วนทางด้าน บี ดี ซี ก็แตกไปหนึ่งครับ double kill ก็ได้ชวนนั่นเองฮะ เหมือนมาดีเทควอร์เฉยครับ เบนเมลเปิดค้างไว้อันนี้ครับ ยังไงก็ชาโดแดนตีแล้วกันคุกกี้อยู่ลงไว้ต่อท่านมูล ท่านมูลมีเอจิตอยู่ครับด้านหลังนี้ค้ำยันครับดู เรียบร้อยเสียจีสไปจะได้ส่วนดูครับค้ำเดือดไปหน่อยโดนสับหัวแตกไปเรียบร้อยฮะ มูลก็ค้ำโดยที่มีเอจิตนั่นเองครับเป็นการค้ำที่ถูกต้องกลิมเมอร์ถอยไป บี ดี ซี หลบหลังป่าเบอร์เซอร์คอดึงมาใส่ครับสปีดเอิร์ธเอ้า เหยียบมืดครับผมมูลครับเขาสาคอมาแบบเน้นๆครับ งงกันเลยทีเดียวครับเป็นการเหยียบแบบ น่าจะเป็นการสเปนผมแต่ได้ double kill มาครับชวนและ mega kill ของมูลฮะเท่ว่ะ stun แบบ stun แบบสร้างสร้างเขาเรียกสร้าง position สร้างโอกาสครับผม stun space นั่นเอง ตีครับผมทางด้านของเคลียร์เคลียร์ไปฮะยังไม่เสียหายเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าเทเลเบตเมตามอฟครับลุยแหลกครับโดดไปเบอร์เซอร์คอจังหวะนี้ครับดึงมาต่อที่วอลล็อกโดนสปีดเดินไปฮะคุกกี้พยายามจะช่วยวอลล็อกแต่วอลล็อกก็ตายไปที่เรียบร้อยครับบอลทำเมื่อกี้เสร็จครับผมยิงโฉบมาหน่อยฟานาติกครับก็ถอยเหมือนกัน เงินของด้านฟานาติกนำอยู่ สิบเอ็ดเค กันเลยทีเดียวครับสกอร์เป็น เก้าต่อ สิบเก้า ฮะ เบอร์เซอร์คอมาจังหวะนี้ครับแล้วโกเลมยัดลงต่อไปเอารันทอนพยายามจะดีช่วยด้านสลาครับสลาเปิดโกชาวไปได้หรือเปล่าเว้ย โดนขึงครับผมด้วยด้านโซบายโอ้เปิดไม่ใช่โกชาวเปิดชาโดแดนครับผม ตายครับจังหวะนี้ท่านมูลฮะ กับตัวของฝั่งแอคชวนครับผมแล้วแจ๊บวาร์ปกลับไปแล้วครับ แจมอีกร้อยหนึ่งครับผมจะได้บริงฮะ รอบนี้เปิดไปเจอเขาเปิดฟอร์กลับคืนมาครับ หัวมาด้านโยอีว่าไงครับเปิดสเกอร์คอดึงสลากไว้ฟิงเกอร์ฉีดไปกดชาโดแดนได้ทันอีกแล้วครับสลากเกาะมาย้ำต่อดูสแตทโดนหลุมหนืดอีกทีครับผมบอลเมื่อกี้เสร็จเปิดไปสลากยืนไม่ไหวครับผมโผล่มาจากชาโดแดนแล้วครับ คุกกี้ช่วยไว้ก่อนกลิมโศกซื้อเกิดฮะ ด้านตัวของฝั่ง เอ็กซิเดนถอยไปเลยทีเดียวครับ สลากเป็นไออสกาดี้ครับถ้าได้สกาดี้มาสลากน่าจะยืนไฟได้สบายฮะ โดนเอาแล้วทอจะบอกนะว่าโดนดีลิทไดแบ็ก เอาฮะเรียบร้อยผมถึงด้านตัวของฝั่งดีเจแจ๊บครับผมไปคู่เลยฮะ ดีเจแจ๊บ โอเพนมิวสิกแล้วตอนนี้ เปิดมาสแกตเตอร์ครับผมเรียบร้อยติดสตันกันยาวๆเปิดเซอร์คอไปแต่สวดด้วยทางด้านโกเลมชุดใหญ่ไฟกระพริบเปิดมาอีกทีครับผมดึงมาครับดืดไว้ด้วยหลุมดืดครับผมบอลทำให้เสร็จโซนเข้าไปผมโซนอย่างดีครับวันนี้ทางด้านเอ็กซิเดนโยโลกันเล่นเปล่าและทางฝั่งเทเลเบตตายผมไม่ได้ซันเดอร์ครับส่วนทางฝั่งฉวนก็ไม่รอด โอ้โหอาวาแลนครับทอนดิกกลับมาทีมไว้หรือไม่ทีมไว้ครับฟานาติก ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ปิงมาเบอร์เซอร์คอครับผม ชิวการเปิดตัดแนวหลังครับดูนิโก้ฮะโซนแบบเดือดจัดด้านหลังนี้พยายามจะไถครับผมตัว support ก็มีกลิมเมอร์ครับกล้องมุมโดนเล่นกันบวกกันทุกจุดแล้วแอคครับผมโดนทางด้านสลากเหลาตายสลาก stack damage มาแบบไม่หยุดนะ double ฉีดมาต่อจังหวะนี้บทจะได้ดูมตายเหมือนกันนี่สลากได้ฮิวยิวหมู่กันไปตีใส่ทีบีทีบีไม่มีเมตามอฟครับถอยก่อนเลยหรือเปล่าไอ้ปวดทางด้าน บี ดี ซี ตายผมแล้วก็เอาแล้วทอนบทดีลิทตามหลังผมดีเจตายเหมือนกันแต่อิงสเวลระเบิดมาใส่ไทนี่ไทนี่ไม่รอดส่วนสลากก็เสียนั่นเอจิสไปรอรุมต่อครับเป็นเบอร์เซอร์เกอร์คอครับ เบอร์เซอร์เกอร์คอสตาร์ทย้ำลงต่ออีกทีสลากกดชาโดแดนชาโดแดนไม่แทนผมโดนดึงไว้ครับ เบอร์เซอร์เกอร์คอ double kill ผมจัดการฆ่าไปสี่ตัวฮะฟินาติก ขึ้นกลับมาเท่ากันอีกครั้งครับ หนึ่ง เค ในเมื่อตีเหล็กต้องตีตอนร้อนครับผมไม่มี tower ครับแล้วเมตามอฟมาเลยฮะ ยิงจัดหนักกันไปอีกหนึ่งวิครับผมมาแล้วครับโกเลมแต่คนไม่พร้อมคุกกี้ถอยออกสแคตเตอร์เปิดไปมูนครับผมเปิดฟลอร์หมอลำวิ่งเข้าใส่สปีดเอิร์นเหยียบลงเอาโกเลมเข้าไปแจกฟรีอีสปอร์ตครับผมพยายามจะยื้อยื้อไม่ไหวครับยื้อไปก็ยิ่งเหนื่อยมูนไถหน้าบ้านสะบัดต่อครับเตรียมร้อยไป double kill กันนั่นมูนฮะบาแรกไปเลยครับผม XctN ครับ เป็นการขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาหน้าหลังจริงๆครับในกราฟนี้ใน play นี้ครับ ตอนแรกฟานาติกได้เปรียบเป็น XctN ตีคืนแล้วตอนนี้ XctN ครับผมไปใช้โอกาสเปลืองเกินไปผมเข้ากระหน่ำครับไม่มีโกเลมสู้ไม่ได้แล้วแตกพ่ายไปฮะ อ๋อ ออฟเซอร์วอร์ดเห็นแล้วครับผมแล้วออฟเซอร์วอร์ดโผล่มาอย่างงี้สลาครับผมทำตัวน่าอร่อยครับรู้ทั้งรู้ว่ามันน่าอร่อยครับคุกกี้ช่วยไว้ได้กลิมเมอร์ย้ำลงต่ออีกทีสปีดเอิร์นเหยียบใส่สลากสลากก็วางด้านกรีมชาครับผมเดฟชาวแล้วจ้วงไปที่ฉวนบอลแต่เมื่อกี้เสร็จเปิดมาจะเอาบาร์แรกให้ได้แล้วก็ mission complete ครับฟนาติกเสียไปแค่แอค แต่แอคก็แปดสิบวิกว่าจะเกิดครับฝั่งด้านนี้วอลสตอมสุดที่เกือบตายคุกกี้หันหน้าผิดทางครับผม คุณจงระวังโกเลมแล้วก็โอ้โห รีเฟรชเชอร์มา timing นี้บอกได้เลยว่าเหนื่อยเหลือเกินจากพี่ชาย เปิดฟิงเกิลเดชฉีดย้ำต่อโกเลมมาจังหวะนี้ครับคุกกี้ช่วยไปไว้ได้บอกเสียโกเลมไปแล้วฝั่งนั้นเทเลเบตก็เสียตัวของบาร์บีเคบีไปอู้ทอดเอาแลนด์ผมจับรวบตึงมาแต่ว่าทางด้านปูนครับผมโถมเข้าไปรีเฟรชย้ำต่อไม่รอแล้วดูมใส่ด้านดูฝั่งทีบีทีบีผมเดินเนืดดวงครับผมแล้วโกเลมเข้าไล่ปาดย้ำต่อดับเบิลดูมใส่เลยแฉกครับผมแล้วก็เททีบีตายคู่ไปไม่มีบายแบ็คฮะ เอาละครับผมอินฟอร์เมนคอไปแล้วทอนย้ำมาต่ออีกระรอกครับบอลสต็อปเหยียบจังหวะนี้ช่วงย้ำต่ออีกครั้งผมดีเจตายครับดับเบิลคิวด้านพารอส เข้ามาจังหวะนี้เปิดก่อนได้เปรียบหรือเปล่าครับผมเฮกเปิดไปแล้วฟิงเกอร์ฉีดมาต่ออีกครั้งสไลด์หนีครับไทนี่แล้วเปิดผิดพลาดผม พี เค บี ครับนำร่องกันไปดูมง้างดูไปก่อนผมใส่เต็มที่ได้เลยแฉกครับคนหนึ่ง แล้วก็รีเฟซดูมย้ำต่อที่เทเลเบตครับผมแบบอิ่มอร่อยนะครับจังหวะนี้แล้วมีโกเลมด้วยครับทางด้านเอ็กซิเดนดีเจพยายามจะหนีเลอแฉกตายอินฟูเรตไล่ไปผมกำลังจะหมดจากดูมแล้วครับสตันยันลงต่อโดนสะท้อนสกัดครับผมเอา ไลออนแจมสตันผมโดนโลตันออกครับเด้งกลับคืนไปเด้งเรามาเด้งแบบนี้เรียบร้อยกันเลยทีเดียวผมแล้วก็ จัดหนักจัดเต็มครับผม จังหวะนี้แล้วทีมไว้ครับ
Grabe naman yun.
โอ้โหปนาติก อดไปเมเจอร์หรือเปล่าครับพี่ชาย ไม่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  ฟานาติกอดไปเมเจอร์ จี จี คอครับผม สองศูนย์ XctN ครับ
Is Dire going to let that little planet fall?
Congrats ครับผมส่งกำลังใจต่อให้ XctN ครับไปลุยฮะ ภัยพิบัติระดับเมเจอร์ผม สองศูนย์ ไม่มีโอกาสแก้ตัวครับในเกม สามเลยครับตอนแรกประคองมาดีๆครับไปแตกลูปดูมกับโกเลมนี่นะของดีฮะ